บิ๊กตู่ห่วงใยประชาชน สั่งคุมเข้มโรคฝีดาษวานรหลังองค์การอนามัยโลกประกาศให้เป็นภาวะฉุกเฉิน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาห่วงประชาชน สั่งสธ.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมรับมือหลังองค์การอนามัยโลกประกาศโรคฝีดาษลิงเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ ให้จับตาคนเดินทางจากประเทศกลุ่มเสี่ยงเป็นพิเศษ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารายงานสถานการณ์ในประเทศยังคงปลอดภัยดี ไทยยังไม่พบผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรเพิ่มเติม หลังพบชายชาวไนจีเรียได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแบบผิดกฎหมาย ยืนยันว่าป่วยเป็นฝีดาษวานรคนแรกและได้หลบหนีออกนอกประเทศไป ด้วยความห่วงใยจากนายกรัฐมนตรีจึงได้เน้นย้ำให้ทางกระทรวงสาธารณสุขและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมทุกด้านและแนวทางการรองรับโรคฝีดาษวานร หลังองค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้โรคฝีดาษวานรเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ และยังได้กำชับให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเฝ้าระวังผู้เดินทางจากประเทศกลุ่มเสี่ยงเป็นพิเศษ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศระดับการเฝ้าระวังเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ส่วนระบบสาธารณสุขไทยสามารถดูแลและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษวานรและโควิดได้อย่างดี ย้ำให้ประชาชนทุกคนปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention อย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง เพราะนอกจากจะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 แล้ว ยังสามารถป้องกันโรคฝีดาษวานรได้อีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ทางสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต พบผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับชายชาวไนจีเรียที่ป่วยฝีดาษวานรเพิ่มอีก 19 คน โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตกล่าวถึงความคืบหน้าในการติดตามผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด กรณีพบผู้ป่วยโรคฝีดาษวานร จากการค้นหาผู้สัมผัสใกล้ชิดเพิ่มเติมจำนวน 6 แห่ง ส่วนใหญ่เป็นที่พักหรือสถานที่ที่ชายคนดังกล่าวได้ไปใช้บริการ พบผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำนวน 19 คน ทางนี้ได้ดำเนินการเก็บตัวอย่างส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการแล้วทั้งหมด เบื้องต้นผลตรวจออกมาแล้วเป็นจำนวนลบทั้ง2คน และอีก 17 คนอยู่ในระหว่างรอผลตรวจคาดว่าจะทราบภายใน 2-3 วัน ซึ่งในระหว่างการรอผลตรวจก็ได้มีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิด โดยจะมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ได้โทรศัพท์สอบถามอาการทุก 7 วัน 14 วัน และ 21 วัน ซึ่งในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเมื่อครบการกักตัว 21 วันแล้ว จะมีการเก็บตัวอย่างเพื่อส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งสำหรับตอนนี้นะถึงแม้จะมีผู้เสี่ยงสูง แต่ก็ยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมในประเทศไทยค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ